ถ้าเกิดว่าร่างกายขาดซีลีเนียม มันก็จะทำให้กระบวนการสร้างสาร antioxidant ที่แรงที่สุดในร่างกายของมันบกพร่องไป เพราะฉะนั้นซีลีเนียมแมงกานีสพวกนี้ถือว่าเป็น endogenous antioxidant แล้วมันก็จะเป็น cofactor ในเรื่องของการสร้างพวก antioxidant ต่างๆ ตัวอื่นๆด้วยนะคะในกระบวนการ ปฏิกิริยาเคมีในร่างกายของเรานะ ร่างกายเราต้องการที่จะมีสาร antioxidant ให้มากขึ้น เพื่อความสวยเพื่อผิวสวย เพื่อที่จะได้ไม่ป่วยเป็นโรค หรือใดๆก็แล้วแต่เรามาทำความรู้จักกันว่าสาร antioxidant นะคะหรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยร่างกายเราได้มายังไงกันบ้างนะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังมันมี 2 แหล่งหลักๆ ถ้าแบ่งตามที่มาสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า 1 คือร่างกายเราสร้างขึ้นมาเองได้ อันนี้ก็คืออันที่ 1 อันนี้ก็คือเป็น antioxidant กลุ่มหลักๆนะคะที่มีความสำคัญมากเพราะว่ามันมีอยู่ในร่างกายคือพร้อมใช้เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่สำคัญมาก แล้วก็อันที่ 2 ก็คือสาร antioxidant ที่ได้มาจากพวกอาหารต่างๆ เราก็คือต้องได้รับเข้าไปต้องกินเข้าไป ได้มาจากทั้งพืชในสัตว์ก็ได้ เพราะว่าในกลุ่มของ antioxidant เนี่ยเราไม่ได้เฉพาะเจาะจง เป็นในเรื่องของอาหารเสริมไม่จำเป็นนะแต่กำลังพูดถึงว่ามาจากอาหารปกติธรรมชาติแบบที่เรากินเข้าไปเนี่ยแหละมันมีจากที่ไหนบ้างหัวข้อแรกไหม endogenous ก็คือในร่างกายของเราเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะตัวที่พวกเราจะต้องรู้จักนั่นก็คือตัวกลูตาไทโอนนะกับ superoxide dismutase หรือ SOD ทั้ง 2 ตัวถือว่าเป็นตัวสารกำจัดอนุมูลอิสระหลักของร่างกายนะคะถ้าเกิดว่ามันพร่องไปหรือมันสร้างน้อยไปเนี่ยภูมิต้านทาน drop ทำให้เราป่วยง่ายย้อนกลับในเรื่องของกลูตาไทโอนนิดนึงนะตัวกรดอะมิโนที่ร่างกายเราเอามาต่อกัน 3 ตัว ตัวแรกก็คือตัวไกลซีนนะไกลซีนนี่ถือว่าเป็นกรดอะมิโนตัวจิ๋วที่สุดในบรรดา 20 ตัวเลยนะ 2 ก็คือตัวกลูตามีน จริงๆมันมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานในลำไส้ของเราเนาะ 3 ก็คือตัวซิสตีน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยกลูตามีนกับไกลซีนเนี่ยร่างกายไม่ค่อยขาดนะคะ แต่ว่าร่างกายจะขาดตัวซิสตีน ซึ่งมันก็จะมีผลต่อการสร้างกลูตาไทโอน ว่ากลูตาไทโอนเนี่ยมันจะเป็นตัวจับอนุมูลอิสระเวลาที่ร่างกายเรามีสารอนุมูลอิสระเกิดขึ้นจากไหนจากกระบวนการหายใจระดับเซลล์ปกตินี่แหละ หรือในช่วงที่แบบร่างกายเราหายใจระดับเซลล์มากขึ้นไปอีกช่วงไหนจ๊ะช่วงออกกำลังกายร่างกายเราก็จะสร้างสารอนุมูลอิสระออกมาเยอะมากเพราะฉะนั้นใครที่ออกกำลังกายหนักเกินไป สังเกตว่าหน้าแก่เร็วมากนะคะ ตัวกรดอะมิโน 3 ตัวนะคะ ที่ร่างกายเอามาสร้างเป็นกลูตาไทโอนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แรงที่สุดในร่างกายสร้างจากที่ตับนะโดยประกอบไปด้วยอะไรไกลซีนกลูตามีนกับซิสตีนนะคะ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องกินโปรตีนเข้าไปแต่ว่าร่างกายมันจะไปสร้างของมันเอง นอกจากนั้น ในกลุ่มของวิตามินนะคะ วิตามินที่ในร่างกายเราจำเป็นจะต้องมีก็คือวิตามิน B จ้ะ B ในที่นี้หมายถึง B รวมทุกตัวเลยนะ เพราะว่าในกลุ่มของวิตามิน B ไม่ว่าจะเป็น B1 B2 B3 B6 B9 B12 อะไรพวกนี้นะคะ มันจะเป็นตัว cofactor cofactor หมายความว่าตัวองค์ประกอบที่จะทำให้ฟันเฟืองของกระบวนการเผาผลาญนะมันหมุนรอบได้โดยปกติเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิตามิน B เนี่ยร่างกายเนี่ยจะต้องมีนะซึ่งวิตามิน B ได้มาจากไหนก็จากเนื้อสัตว์อีกแหละต่อมาพูดถึงวิตามินเราก็ต้องต่อด้วยเรื่องของเกลือแร่ที่ร่างกายจำเป็นจะต้องใช้ภายในร่างกายเนี่ยนะก็คือเกลือแร่ที่สำคัญนะ1 zinc และธาตุสังกะสี zinc มีอยู่ในไหน อาหารทะเลหอยนางรมพวกนี้นะคะ จะมี zinc อยู่เยอะ พวกถั่วต่างๆ อยากได้ธาตุเหล็กเอามาจากไหน กินต้มเลือดหมูจ้ะพวกเลือดหมูเลือดไก่อะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะมีธาตุเหล็กอยู่เยอะ คือธาตุเหล็กอิออนของมันเนี่ยนะคะ ในพวกสิ่งมีชีวิตมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมพร้อมใช้อ่ะก็ให้กินอาหารพวกนี้เพิ่มเข้าไป ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปกินพวกอาหารเสริม หรือว่าวิตามินแร่ธาตุที่เป็นเม็ดๆแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ พวกธาตุเหล็กสังเคราะห์หรือว่าแบบไอ้พวกที่เราซื้อกินเป็นเม็ดๆหรือเวลาเราไปบริจาคเลือดแล้วเขาให้มานะมันควรกินจำกัดนะเพราะว่าพวกนี้กินมากไปกลายเป็นว่าไม่ดีกับร่างกาย 3 ก็จะมีทองแดงคือแบบต้องการน้อยมากๆนะคะ วันหนึ่งแค่ไม่เกิน 2 มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเสริมก็แค่นิดเดียว แต่ว่าขาดไม่ได้จ้ะเพราะฉะนั้นในกลุ่มพวกแบบทองแดงพวกนี้ก็อยู่ในไหนอาหารที่มาจากผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนื้อนมไข่พวกนี้นะคะมีนะคะอีกอันก็คือซีลีเนียมสำคัญมากๆต่อกระบวนการสร้างกลูตาไทโอนด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าร่างกายขาดซีลีเนียม มันก็จะทำให้กระบวนการสร้างสาร antioxidant ที่แรงที่สุดในร่างกายของมันบกพร่องไปเพราะฉะนั้นซีลีเนียมแมงกานีสพวกนี้ถือว่าเป็น endogenous antioxidant แล้วมันก็จะเป็น cofactor ในเรื่องของการสร้างพวก antioxidant ต่างๆ ตัวอื่นๆด้วยนะคะในกระบวนการ ปฏิกิริยาเคมีในร่างกายของเรานะอันนี้ก็คือในร่างกายแล้วนะ ต่อมานะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าถ้าเป็นพวก dietary and antioxidant มีอะไรบ้างก็คือในกลุ่มของที่แบบมันได้มาจากอาหารนะมีอะไรบ้างนะจ๊ะ อันแรกวิตามิน A C E ถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากเลยนะในอาหารนะเราได้มาจากไหนพวกผักผลไม้ต่างๆ ถ้าเป็นแบบพวกวิตามิน A เนี่ยถ้าจะกินให้ปลอดภัย เราก็คือกินในรูปแบบของตัวเบต้าแคโรทีนเช่นในแครอทหรือพืชที่มีสีเหลืองสีส้มต่างๆมะละกอกล้วยส้มวิตามินซีนะอย่างเช่นพวกฝรั่งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะนะแล้วก็วิตามิน E นะคะวิตามิน E ก็จะมีในพวกของธัญพืชต่างๆ เช่นเมล็ดฟักทองเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ได้จากอาหาร เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินอาหารให้มันหลากหลาย ก็จะมีพวกธัญพืชผักมีผลไม้ไม่หวาน พวกนี้เราก็จะได้กลุ่มของวิตามินครบต่อมาอาจจะเป็นในรูปของอาหารเสริมแล้วนะ ที่มีความสำคัญกับร่างกายที่ควรที่จะได้เสริมเข้าไป ตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือตัวโคเอนไซม์ Q10 มีความสำคัญมากโดยเฉพาะในวัย 45 up 50 up สำคัญยังไง โดยเฉพาะใครก็ตามที่กินยา statin อยู่ คือยาที่ลดคอเลสเตอรอลใช่ไหมลดไขมันในเลือดใช่ไหมมันจะไปบล็อกกระบวนการสร้างโคเอนไซม์ Q10 ตามธรรมชาติที่มีในร่างกายของเราไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โคเอนไซม์ Q10 มันขาดไป กลายเป็นว่าทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานหนักมากขึ้น เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจของเราอะมันก็จะแก่เร็ว แก่เร็วในที่นี้หมายถึงมันเสื่อมเร็ว เราก็จำเป็นที่จะต้องกินโคเอนไซม์ Q10 ในรูปแบบของสารเสริมอาหารเข้าไปนะคะ โดยเฉพาะคนที่กินยา statin เธอจะต้องไปหาโคเอนไซม์ Q10 มากินนะจ๊ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือตัว alpha lipoic acid ก็ถือว่าเป็นสาร antioxidant อีกตัวหนึ่งที่สำคัญที่จะแนะนำให้พวกเรานะคะ แต่บ้านเราอาจจะหายากนิดนึงนะ ถ้าต่างประเทศน่าจะหาง่ายนะคะ ถ้าเทียบนะเหมือนตัวรีไซเคิลสาร antioxidant ในร่างกายให้เวียนกลับมาใช้ใหม่ได้อีก เพราะฉะนั้นตัว alpha lipoic acid เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเลิศที่ควรกินสำหรับคนที่แบบกลัวแก่นะจ๊ะ นอกนั้นนะคะก็จะเป็นในกลุ่มของพฤกษเคมี มันเป็นสารที่มันมีอยู่ในพืช พืชหลากหลายสีก็จะมีพฤกษเคมีหรือ phytonutrient ที่แตกต่างกัน คุณสมบัติของมันนะคะ ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนี่แหละนะคะ แต่ว่าก็จะทำหน้าที่หลากหลายนะคะที่ไม่เหมือนกัน เช่นไลโคปีนจะในมะเขือเทศก็จะเป็นแบบพวกสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมาก มันจะอยู่ในกลุ่มของวิตามิน A เนาะ ประเด็นก็คือเวลาที่เรากินมะเขือเทศ เราควรเอามะเขือเทศไปผ่านความร้อน มันก็จะปล่อยไลโคปีนออกมาได้มากกว่ากินมะเขือเทศสดนะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือลูทีนซีแซนทีนอย่างเงี้ยนะก็จะอยู่ในแบบพวกกลุ่มผลไม้แบบสีเหลืองมันเป็นพวกอนุพันธ์ของวิตามิน A อะค่ะ พวกนี้มันก็จะดีต่อดวงตาของเรานะคะ สิ่งสำคัญที่แบบพวกเราจะต้องทำไปควบคู่กันเสมอเลยนะ ถ้าต้องการในเรื่องของสุขภาพผิวดีนะ ก็คือต้องเลี่ยงการเจอพวก pollution ต่างๆ หรือพวกสารเร่งแก่ต่างๆ เช่นอะไรบ้าง ควันพิษ เลี่ยงการสูบบุหรี่เลี่ยงการเจอ UV กันแดดต้องเข้านะจ๊ะ อะไรอีก แอลกอฮอล์มันจะดึงน้ำออกจากเซลล์ หลีกเลี่ยงในเรื่องของน้ำตาล แล้วก็ถ้าจะให้ดีคือทานอาหารเนี่ยไม่อิ่มจนเกินไป ถึงแม้ว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวนะ โปรตีนอาจจะแบบ1กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน กินพวก good carb กินพวก good fat แต่ว่าพลังงานเนี่ยไม่ได้สูง พวกนี้สำคัญมากตรงที่ว่าเวลาที่เราทำ calorie restriction จำกัดในเรื่องของพลังงานที่เข้าไปไม่ให้มากเกินไป มันทำให้ผิวดีพวกเรา โอเคนะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นแบบบทสรุปของสาร antioxidant นะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีหน้าเด็กผิวดีนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ